เมื่อเช้าอาจารย์จริงๆวิชานี้อาจารย์หลวง ได้ เริ่มต้นเข้ามา พูดคุยไว้บ้างแล้วใช่ไหมครับมาอธิบายมา มันมีทั้งในลักษณะที่ เราเรียนเพื่อ ฝึกฝนเชิงปฏิบัติการ อาจจะต้องไปเขียน paper อาจจะต้องไปทำอะไรขึ้นมากับเรียนเพื่อรู้มีสองอย่างวันนี้ผมมาพูดในแง่ของเรียนเพื่อรู้รู้เพื่ออะไรรู้เพื่อให้มันเกิดความตระหนักความสำนึกนะครับ ให้รู้ที่มาที่ไปว่าบ้านเราเนี่ยไอ้กระแสการศึกษาไอ้ชุมชนอภิวัตน์เมื่อวานผมไปดูนะ มันเป็นมาจากคำบาลีอภิมันแปลว่าใหญ่ใช่ไหมใหญ่ นะครับอภิวัตน์ก็ทำให้มันเจริญทำให้มัน มีความก้าวหน้านะครับ ชุมชนอภิวัตน์ก็ทำให้มันมีความเจริญก้าวหน้าความก้าวหน้าก็คือการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีขึ้นแย่ลง เราถือว่าเป็นการอภิวัตไหม พัฒนาการที่ถดถอยมันมีเหมือนกันนะเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง มีตัวอย่าง อะไรบ้างที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง เยอะแยะ ความเปลี่ยนแปลงนี้มันมีสองด้านนะทั้งด้านดีด้านไม่ดี นึกออกใช่ไหมครับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะ เปลี่ยนแปลงพัฒนาให้มันเจริญงอกงามเจริญก้าวหน้า กับเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีผลกระทบอย่างหนึ่งอย่างใดตามมานะครับเปลี่ยนเป็นสังคมเมืองดีจริงทุกอย่างเจริญก้าวหน้าใช้เทคโนโลยีแต่สิ่งที่ตามมาที่เราต้องยอมรับ
ท่องเที่ยว
สภาวะแวดล้อมมลพิษสารพิษภาวะถดถอยทางจิตใจปัญหาอาชญากรรม100 ปีที่แล้วมีใครถูกรถชนตายมั้ง นับคนได้ ในสังคมไทยและสังคมโลก ใครถูกรถชนตายนี่ต้องบันทึกไว้เลยนะมึงเดินยังไงให้รถชนตาย เพราะรถมันน้อยใช่ไหม คนถนนคนเป็นเจ้าถนนทุกวันนี้บันทึกไม่หวั่นไม่ไหว เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนนะครับมันก็มีสิ่งที่มันได้อย่างเสียอย่างควบคู่กันมาแต่ว่าเอาตามหลักเราก็บอกว่า เวลามันเปลี่ยนนะครับ มันก็ต้อง ไอ้ผลกระทบด้านลบมันต้องมีอยู่แล้วแต่ด้านดีเนี่ย มันต้องมีมากกว่า นะครับมันต้องมีมากกว่า ดีในด้านใดด้านหนึ่งไม่รู้แหละนะครับผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจในทางสังคมวัฒนธรรมมันต้องดีมากกว่า นะ ทีนี้ เวลาเราศึกษาไอ้ความเปลี่ยนแปลงหรือกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราเมื่อเช้าเราออกจากบ้านใช่ไหมทุกคนออกจากบ้าน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงปี2ปีนี้ก็คือ ก่อนออกจากบ้านเราต้อง แมสอยู่ไหน เจลอยู่ไหนแอลกอฮอล์เจลล้างมืออยู่ไหน นี่เปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเพราะ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน ย้อนกลับไป 2-3 ปีที่แล้วมีคนไทยที่ไหนใส่หน้ากากออกจากบ้าน ใครสวมหน้ากากนี่คือคนแปลกประหลาดทั้งที่จริงฝรั่งเขารณรงค์มาตั้งนานมันเป็นไข้นิดนึงรู้สึกตัวร้อนเนี่ยไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นชัดทุกคนจะสวมแมสลงรถใต้ดิน เพราะเขากลัวว่าคนป่วยก็จะไปแพร่เชื้อให้กับคนที่ไม่ป่วย ส่วนคนที่ไม่ป่วยก็มีโอกาสจะรับเชื้อจากใครก็ไม่รู้มาใช่ไหมสวมหน้ากากไว้ก่อนวัฒนธรรมการสวมแมสเราไม่เคยมีในสังคมไทย เราบอกเป็นคนลับลับล่อล่อปกปกปิดปิดก่อนหน้านี้ใครสวมแมสเดินนี้ เดินเข้าเซเว่นไม่ให้เข้าเซเว่นอ่ะเดินเข้าแบงค์เขา เรียกยามมาเลยนะเพราะว่านี่เป็นบุคคลดูแล้วไม่ปลอดภัย ใช่ไหม ตอนนี้ใครไม่สวมแมสนะเขาวิ่งมาชาร์จตัวเลยนะนี่มีพฤติกรรมก่อการร้ายและจะเอาเชื้อโรคมาปล่อยให้คนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงทีนี้เราศึกษาความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีเรื่องของมิติเวลาเราก็ไปเปรียบเทียบดูว่า ไอความเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่อย่างไรเราเจอโรคระบาดนี้เข้าปีที่2ก็แสดงว่า2ปีละก่อนหน้านี้เราไม่สวมเราไม่ใส่อันนี้ เอาจากเรื่องใกล้ตัวเราก่อนนะชีวิตใกล้ตัวที่สุดเลย เราต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องนะครับในระดับประเทศมีอะไรต้องเปลี่ยนไปบ้าง ใครขึ้นเครื่องบินบ่อยๆจะรู้เลยวุ่นวายมากนะ เครื่องบินเนี่ย นะครับ ก่อนเหตุการณ์วันที่11กันยาปี2001ทุกคนขึ้นเครื่องบินค่อนข้างสะดวก จะหิ้วอะไรไปช้อปปิ้งไปเมืองจีนจะเอาบ๊วยดองโหลดหอบติดตัวขึ้นมาไม่ต้องโหลดนะติดตัวขึ้นไปได้เลย หลัง11กันยาปี2001บอกเขาบอกไม่ได้อะไรที่เป็นน้ำเจลนี่มันมีโอกาสเอาไปผสมเป็นสาร ไอ้ส่วนผสมสารประกอบมันระเบิดได้เดี๋ยวไปจุดไฟติดบนเครื่องบิน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงคัดกรองเวลาเราเข้าสนามบินแล้ว ไม่ให้พกอะไรไปเลยมีน้ำเกินนิดนิดหน่อยหน่อยดูแล้วดูอีกมันก็เป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเรื่องที่มัน
มาต่อ
ใช่ไหม ทีนี้ ชุมชนจริงๆเป็นเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดแล้วนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการที่สุดแล้วเรื่องชุมชนนะครับชุมชนเนี่ย เราพูดถึงชุมชนนะไอ้ community เนี่ย เราบอกเป็นหน่วยย่อยทางสังคมของมนุษย์ จะบอกว่าเป็นที่อยู่รวมกันของมนุษย์ในระดับเล็กที่สุดก็ได้ นะครับชุมชนหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะ ถ้าราชบัณฑิตเขาให้นิยามไว้ว่าเป็นหมู่ชนกลุ่มชนที่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็กอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันและมีผลประโยชน์ร่วมกันอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการบัญญัติของราชบัณฑิตนะนี่ผม ไออันนิยามสุดท้ายผมเอามาจากพจนานุกรมฉบับของราชบัณฑิต เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันมันก็อยู่ร่วมกันเป็นชุมชนเดียวกันได้ใช่ไหมเราบอกว่าเราสงวนจุดต่างอะใช่ไหมไม่ใช่หมายความว่าทุกชุมชนจะต้องคิดเหมือนกันเห็นเหมือนกันทำเหมือนกันประกอบอาชีพเหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นนิยามที่ล้าสมัยไปนิดนึงนะแต่ในเมื่อเขายังบัญญัติไว้อย่างนี้อยู่ก็ตามผมก็ตามนะครับตามไอ้นิยามคำจำกัดของราชบัณฑิตยสถานที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมคนที่มีความรู้ที่สุดเป็นปราชญ์ของแผ่นดินเอาไว้เราก็ไม่รู้ปราชญ์จริงหรือเปล่าน่ากังวลที่สุดคืออะไรรู้ไหม ซึ่งต่างไปจากฝรั่งเขาบอกว่า ในสังคมวิชาการของที่เป็นระดับสากลเนี่ย ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานมันไม่ได้อยู่ที่วัยวุฒิ คนแก่ก็มีสิทธิ์ผิด เราพิสูจน์ทฤษฎีหลายๆอย่าง ของ professor เก่งๆดังๆซึ่งพอเวลามันผ่านไปมันล้าสมัยหรือว่ามันมีแนวคิดอื่นที่มันมากลบทับเนี่ยเยอะ บ้านเราไม่ได้นะ จนกว่าท่านจะถึงแก่กรรม ล่วงพ้นไปแล้วบางทีล่วงพ้นไปแล้วก็ห้ามไปแตะต้องอีกในสิ่งที่ท่านวางรากฐานไว้เนี่ยแตะไม่ได้ ขยับไม่ได้เลยเพราะเป็นผู้อาวุโส เนี่ยสังคมวิชาการไทยซึ่งเขาบอกว่าต้องเป็นข้อควรที่จะต้องระวังที่สุดก็คือว่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูเป็นปรมาจารย์เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้อิฐก้อนนี้วางไว้แล้วเนี่ยจะไปขยับไม่ได้ทั้งที่ความรู้มันผิดอะ ความรู้มันผิดนะ มีนักวิชาการทางโบราณคดีเนี่ยแกสำนึกฮึกเหิมมากแกบอกว่าแกมีความเป็นชาตินิยม รักเมืองไทยรักประเทศไทย ไปเสนอผลงานวิจัยว่าเนี่ยสมัยก่อนเขาไปคุยกันเรื่องไออาณาจักรศรีวิชัยที่อยู่ทางใต้ พูดกันมาหลายสิบปีฝรั่งก็พูดกันมาก่อนหน้านี้ แกก็พยายามจะบอกว่ามันต้องอยู่ในเมืองไทยเท่านั้นมันต้องอยู่ที่ชัยยาเท่านั้นศูนย์กลางของศรีวิชัยจะเป็นที่อื่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไอเราก็พยายามไปดูโอ้โห ชัยยามันก็สวยนะพระบรมธาตุใช่ไหม กับไข่เค็มชัยยาเนี่ยดังดี แต่ถ้าเกิดใครไปอินโดนีเซียไปที่ชวาไปที่บูโรพุทโธไปที่บรัมบานันเนี่ยไปถึงปุ๊บ ไม่สงสัยเลย ว่าไอ้ center หรือศูนย์กลางของศรีวิชัยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ชวามันไม่มีทางมาอยู่ที่บ้านเราหรอกบ้านเรามีเจดีย์อยู่นิดนึงกับไข่เค็มแล้วบอกจะเป็นศูนย์กลางของมหาอาณาจักรศรีวิชัย อันนี้เป็นความคิดของท่านจันทร์นะครับท่านจันทร์จีรายุให้ไว้เมื่อเป็นคนบุกเบิกไอ้วงวิชาการโบราณคดีตั้งแต่ยุคแรกๆทุกวันนี้ตำราโบราณคดีก็ยังเขียนอย่างนั้น ทั้งที่นักโบราณคดีรุ่นใหม่ๆเขาก็บอกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะถ้าบอกว่าไปปริมณฑลหนึ่งเป็นเขตหนึ่ง ชัยยาเป็นส่วนหนึ่งของศรีวิชัยนั้นยอมรับแต่ถ้าบอกชัยยาเป็นศูนย์กลางของศรีวิชัยเนี่ยโอ้เขาถกเถียงกันทั้งโลกเลยว่าแล้วคุณไปข้ามไปที่ชวาไม่เคยเห็นหรอกว่าชวาเขาใหญ่โตขนาดไหนทั้งหลักฐานการขุดค้นทางโบราณคดีทั้งบันทึกของจีนของอินเดียเขาก็พูดตรงกันหมดเรือแล่นเข้ามาเนี่ยแวะที่ศรีวิชัยเขาไปแวะที่ชัยยาแวะที่สุที่ชวาเขาไม่ได้มาแวะที่ชัยยาซะหน่อย ใช่ไหม เวลาเรือต่างชาติเรือของไอ้ มีภิกษุจีนไป สืบค้นพระไตรปิฎกมีตัวตนจริงขากลับแวะศรีวิชัยด้วย แวะอยู่ตั้ง6 เดือนเขาแวะที่ชัยยาแวะที่ชวาไม่ได้แวะที่ชัยยา เวลาเราเลือกจะไปประเทศไหนเราเลือกไปเมืองหลวงหรือเราไปหัวเมืองเขา เอาง่ายๆคิดง่ายๆไปเมืองหลวงไปศึกษาความเจริญก้าวหน้าเขาต้องไปลงที่เมืองหลวงใช่ไหมนะครับ ฟาเสียนไปแวะอยู่ที่ชวา6 เดือน ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเพิ่มเติมไปบันทึกเรื่องราวเพิ่มเติมก่อนกลับไปเมืองจีนไม่เห็นมาที่ชัยยาเลยใช่ไหมอันนี้เราก็เป็นอาศัยหลักฐานแต่ว่า ในวงโบราณคดีไม่ได้ ท่านอาจารย์วางอิฐก้อนนี้เอาไว้ เพราะฉะนั้น มีสัญญาณแทรก
เมื่อกี้เข้ามาใหม่ครับ
โอเคครับนึกว่าวิญญาณท่านจันตามมาว่าห้ามพูดเรื่องนี้พูดไม่ได้นะ
ท่านจันทร์นี่ใช่พระเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
หม่อมเจ้า
หม่อมเจ้า เราก็ให้เกียรติเรียกท่านใช่ไหมเนื่องจากท่านเป็นราชนิกุลเป็นเชื้อสายเราก็เรียกว่าท่านใช่ไหมนะครับก็แต่ถามว่าท่านก็มีสิทธิคิดของท่านในยุคนั้นในเวลานั้นนะอันเนี้ยคือสิ่งที่บอกว่าเวลาเรามาเรียนหนังสือเนี่ย ไอ้วิชาการที่ครูบาอาจารย์สอนหนังสือหนังหาตำรับตำราเนี่ย ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ไหมมันเปลี่ยนแปลงได้ นะครับตามข้อค้นพบใหม่ ตามความรู้ทางวิชาการที่มันเป็น dynamic มันหมุนไป มันไม่หมายความวิชาการใดวิชาการหนึ่งเนี่ยมันจะหยุดมันจะค้นพบแล้วมันหยุดนิ่งแล้วมันถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วมันไม่ใช่นะครับมันก็จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะครับมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาแม้กระทั่ง ในสายวิทยาศาสตร์เนี่ย การแพทย์เขาก็เจริญขึ้นนะครับการรักษาโรคบางอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะไปดูวิธีการทางวิธีวิทยาทางการแพทย์เนี่ยนะครับการรักษาโรคอะไรนิโมเนียปอดบวมเมื่อวัณโรคอะไรเมื่อ 50-60 ปีก่อนปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเยอะมันก็มีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นนะครับในทางที่ดีขึ้นนะ อันนี้เรากลับมาที่ชุมชนของเราต่อนะโอเคทีนี้เรามาดูนะ ไอ้หน่วยย่อยทางสังคมเนี่ย ภาพรวมของสังคมเนี่ย ระดับใหญ่สุดคือประเทศถ้ายุคโบราณก็จะเป็นอาณาจักรเป็นรัฐเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอันนั้นคือระดับที่เป็นระดับมหภาคใช่ไหม นะครับทุกวันนี้ก็ยังแบ่งเขตกันที่ตกลงกันชัดเจนก็เป็นประเทศไทยประเทศมัน ในแต่ละประเทศเนี่ย เขาก็จะมีหน่วยย่อยนะครับเป็นทั้งหน่วยการปกครองเป็นทั้งการจัดแบ่งกลุ่มคนนะครับ ถ้าระดับรองลงมาจากประเทศเนี่ยแต่ละรัฐแต่ละประเทศเรียกไม่เหมือนกัน จะเป็นแคว้นเป็นมณฑลเป็นมลรัฐเป็นภาคเป็นจังหวัด มีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน อเมริกานี่เป็นอะไรพอเราจัดระดับประเทศปุ๊บ รองมาก็เป็นระดับมลรัฐใช่ไหมมี50มลรัฐใช่ไหม อย่างจีนเนี่ย จีนเป็นมณฑล จีนก็แบ่งเขตเป็นมณฑลจีนใหญ่โตมี18มณฑลเองบ้านเรามี77จังหวัดใช่ไหม10เป็นมณฑลนะครับนะเป็นแคว้นก็มี นะครับเป็นภูมิภาคก็มี อันนี้คือหน่วยที่รองลงมา พอลงมาอีก ก็เป็นระดับเมืองนะครับเป็นอำเภอเป็นเขตนะครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าเป็น district ก็มีเป็นอะไรอ่ะ province นะครับ province ก็จังหวัดใช่ไหม หน่วยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเป็นเขตเป็นเมืองเป็น อย่างบ้านเราเนี่ยแปลกนะ หน่วยเดียวกันแต่ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยเราไม่เรียกอำเภอเราเรียกเป็นเขตนะต้องทำให้มันต่างกันเอาไว้แต่ถ้าอีก76จังหวัดเราเรียกเป็นอำเภอยกเว้นกรุงเทพกรุงเทพเป็นเขต ฝรั่งงงมากเลยเวลามาบ้านเราว่าทำไมคำคำเดียวกันความหมาย เหมือนกันแต่ทำไมเรียกไม่เหมือนกันสร้างความสับสนให้ฝรั่งมากเลย ต้องจำบริบทเยอะแล้วลงมาอีกก็เป็นระดับ ที่เล็กที่สุด เป็นชุมชนเป็นตำบลเป็นหมู่บ้าน นะครับนะเป็นระดับชุมชนตำบลหมู่บ้าน ทุกระดับ มีเรื่องราวโดยตัวมันเอง ตั้งแต่ระดับบนสุดระดับประเทศเลยนะครับระดับรัฐ จริงๆสมัยก่อน มันเคยมีประเทศหลายๆประเทศรวมกัน ด้วยนะ ก่อนปี1970ไอตะวันออกกลางเนี่ยจริงๆเขาเคยมีความพยายามจะรวมกันเป็นประเทศเดียวเป็นอาหรับทั้งหมดไปดูทุกประเทศขึ้นต้นด้วย สหรัฐอาหรับอียิปต์ สหรัฐอาหรับซีเรีย พยายามจะรวมกันแต่ตอนหลังมันรวมกันไม่สำเร็จ ตอนหลังก็ ที่ชัดเจนที่สุดก็เป็นประเทศไทยประเทศมัน นะครับเป็นประเทศไทยประเทศมัน บ้านเราเนี่ยตอนนี้ถ้าระดับประเทศหน่วยลงมาก็คือจังหวัดใช่ไหมจากจังหวัดก็เป็นอำเภอเป็นตำบลเป็นหมู่บ้าน เราเคยมีมณฑลสมัยก่อนเราเคยมีมณฑล นะครับ มีมณฑลเป็นเขตการปกครองที่ใหญ่กว่าจังหวัด มีคนที่บังคับบัญชาในมณฑลนั้นน่ะเราเรียกว่าเป็น เทศาภิบาลมณฑลหรือสมุหเทศาภิบาลดูแลมณฑลตอนหลังก็ยุบไปก็มาเป็นจังหวัด จังหวัดก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจริงๆเนี่ย เขาก็มีมรดกความทรงจำของตัวเขาเองนะ จังหวัด สมุทรสงครามเราเนี่ย พูดถึงสมุทรสงครามคนนึกถึงอะไร แวบแรกเลยอ่ะปิ้งเลย
แม่กลอง
แม่กลองปลาทูหน้างอคอหักแม่กลองแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ เขานึกถึงอัมพวานะ
อัมพวา
2-3 ปีก่อนเขาบอกสมุทรสงครามทุกคนนึกถึงอัมพวาไปดูหิ่งห้อยไปเดินเบียดเสียดกันซื้อของโอ้ยสนุกสนานวัยรุ่นมาเดินเกี่ยวก้อยกันใช่ไหม
สรุปหิ่งห้อยหลอกไหมท่านอาจารย์
จริงจริงนะ
ผมไปล่องเรือดูผมก็เห็นมันจริงนะ
จริงมันมีน้อยแต่
ถ้าเขาเอาไฟงานไฟงานศพไปแขวนแล้วเสียบให้เรามันต้องไม่ขยับนะนี่มันบินได้มันขยับได้ผมไปส่องดูมันก็ยังมีนะ
ไม่
ยกเว้นว่าไอ้ไกลๆผมก็ไม่รู้นะใช่ไหมเอา
ไกลไกล ไกลไกลๆที่เขารอให้2 ทุ่มก่อนแล้วค่อยพาเรือออกไป
แต่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยอีกหน่อยพอเราคนเขาจับได้เนี่ย มันเสียมากกว่าได้นะมันได้ครั้งเดียวใช่ไหมพอเขารู้ทีหลังว่าเขาถูกหลอกมาความประทับใจมันไม่มีละใช่ไหมอะไรจะมาดูธรรมชาติมาดูหิ่งห้อยแท้ๆมาเจอไฟโลงศพกระพริบกระพริบอยู่ไม่เอาแล้วดีกว่าไปแล้ว ไม่มาอีกแล้วมาครั้งแรกก็โดนหลอกแล้ว ไอ้มรดกความทรงจำของแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็คือ สิ่งที่เป็น ภาพลักษณ์ติดตาของพื้นที่เป็นสิ่งที่มันเป็นตัวตนเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ เราข้ามไปราชบุรีนี่เรานึกถึงอะไร มรดกความทรงจำ ถ้าสมัยก่อน ยุคผมเด็กๆเนี่ยเมืองโอ่งใช่ไหมเขาบอกดังนักดังหนาเพราะว่า เขาผลิตน้ำปลาที่ดีต้องหมักในโอ่งใช่ไหมตอนหลังโอ่งก็เอามาใช้ ใส่น้ำตอนหลังสังคมมันเปลี่ยนบ้าน มีบ้านใครยัง ในสังคมเมืองมีบ้านใครยังใช้โอ่งอยู่มั้งไม่ใช้แล้วนะมันเป็นถัง PVC หมดแล้วอ่ะใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นถังสแตนเลสอยู่บนดาดฟ้าปล่อยน้ำลงมาไม่ใช้โอ่งแล้ว